สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หายเข้ากลีบเมฆ 41 ปี ภาพล่าสุด วัย 67 นิจ อลิษา กินนอนอยู่ห้องสี่เหลี่ยม หลังหาย 41 ปี นิจ อลิษานางเอกหนังไทยหน้าใหม่ ปี 2521 จากหนังเรื่องน้ำค้างหยดเดียว เธอมีชื่อจริงว่าคนึงนิจ กฤษสาร เกิดเมื่อวันที่ 12 มีนาคม จบการศึกษาจากวิทยาลัยเพาะช่างในแผนกหัตถกรรม ดาราที่จบเพาะช่างมาในยุคนั้นมีรัชนูบุญชูดวง นันทนาเงากระจ่าง และเพ็ญพรไพฑูรย์ ในระหว่างที่เรียนมีความถนัดเรื่องการตัดเย็บเครื่องหนังต่างๆมาก และเคยเปิดร้านขายด้วย เข้าสู่วงการจากการชักชวนของสุชาติวุฒิชัย ซึ่งเห็นหน้าเธอบนหน้าปกหนังสือเล่มหนึ่ง ที่จริงเธอเคยตอบปฏิเสธไปหลายครั้ง เพราะไม่ได้สนใจเรื่องการแสดงหนัง แต่คุณสุชาติก็ตามตื้อ เพราะเห็นว่ารูปลักษณ์ เธอตรงกับนางเอกในหนังที่เขากำลังจะสร้าง จนที่สุดคุณสุชาติเลยต้องคุยกับคุณแม่ของเธอให้ช่วยเกลี้ยกล่อม ซึ่งก็สำเร็จเพราะคุณแม่บอกให้เธอลองดู หนังเรื่องแรกน้ำค้างหยดเดียว 2521 กำกับโดยสุชาติ วุฒิชัย ผลงานเรื่องอื่นๆ เช่น เสือภูเขา 2522 คาถาพยาบาท 2523 สงครามกับความรัก 2526 เพื่อนแพง 2526 ไฟนรก ขุมโลกัน 2523 ทั้งนี้หนังไทยเรื่องแรกที่นิดเล่นคือเรื่องน้ำค้างหยดเดียว ในปีพ.ศ. 2521 ที่ถือว่าเป็นหนังน้ำดี แต่ไม่ประสบความสำเร็จในแง่ของรายได้เอาเสียเลย ใช้อยู่ได้เพียงแค่ไม่กี่สิบวันก็ต้องถอดออกจากโรง แต่ประสบความสำเร็จในแง่ชื่อเสียง คว้ารางวัลในการประกวดมาได้อย่างมากมาย ปัจจุบันมีอายุครบ 67 ปีแล้ว เคยได้ข่าวว่าปัจจุบันเธออาศัยอยู่คนเดียวที่คอนโดแห่งหนึ่ง แถวบางซื่อ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่อารมณ์ดี น่ารัก และธรรมะธรรมโม ชอบเข้าวัด ทำบุญ ทำทาน และสวดมนต์ และใช้ชีวิตวัยเกษียณเรียบง่าย โดยมักจะออกไปพบปะเพื่อนสมัยเรียนเพาะช่างอยู่เสมอเลยทีเดียว ทั้งนี้ในวันนี้เราจึงจะพาทุกคนมาดูโฉมหน้าและชีวิตปัจจุบันของนิดที่ต้องบอกเลยว่า รอยยิ้มยังสวยงามเหมือนเดิม แม้จะอายุมากขึ้นแล้วก็ตาม โดยหากย้อนกลับไปสู่เส้นทางในวงการ ด้วยใบหน้าที่สวยคมแบบไทยๆของเธอที่ปรากฏอยู่บนหน้าปกนิตยสารลลนานี่เอง ที่ไปเข้าตาคุณสุชาติพุทธิชัย ถึงกับชวนเธอเข้าสู่วงการบันเทิง ในฐานะนางเอก เธอเคยเปลี่ยนชื่อจากคนึงนิด กิจสารมาเป็นนิดอริสา ตั้งแต่นั้นมา โดยทั้งนี้เธอเองได้รับความสนใจอย่างมากในเรื่องเพื่อนแพงที่เธอรับบทเพื่อน โดยแฟนหนังถึงกับให้ฉายาว่าอีแพงคนหลายใจ เนื่องจากบทที่เธอได้เล่นนั้น เป็นบทของเพื่อนที่นอกใจคนรักไปนั่นเอง และหากใครคิดถึงเธอก็สามารถไปตามกันต่อได้ที่ Facebook ส่วนตัวกันเลย ส่วนวันนี้ทางทีมข่าวก็มีภาพของเธอมาฝากเช่นเดียวกัน ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ